โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่และทวารหนัก เป็นการตรวจเพื่อหาสาเหตุของความผิดปกติของผนังลำไส้ และสามารถตัดชิ้นเนื้อที่ผิดปกติบางชนิดออกได้โดยไม่ต้องผ่าตัดทางช่องท้อง หรือเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อมาตรวจวินิจฉัยเนื้อร้าย ผู้ที่ควรส่องกล้องลำไส้ใหญ่ มักมีอาการเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ หรือติ่งเนื้อในลำไส้ หรือลำไส้อักเสบเรื้อรัง มีอาการดังนี้ ท้องผูกเรื้อรัง ท้องเสียเรื้อรัง ถ่ายเป็นเลือด อุจจาระลีบเล็ก ปวดท้อง ท้องอืดแน่น สำหรับวิธีการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ จำเป็นต้องทำความสะอาดลำไส้ใหญ่ เพื่อให้แพทย์เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด โดยการถ่ายท้องให้ลำไส้สะอาด ส่วนใหญ่จะใช้วิธีการดื่มของเหลว ที่จะช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานและถ่ายท้อง หรือบางรายอาจใช้วิธีการสวนล้างลำไส้ กระบวนการนี้จะทำในคืนก่อนเข้ารับการตรวจส่องกล้อง มีดังนี้ ก่อนวันนัดตรวจ 1 วัน ควรทานแต่อาหารเหลวที่ไม่มีกากใย เช่น ซุป อาหารอ่อน โจ๊ก หรือน้ำผลไม้ชนิดใส หลังการตรวจส่องกล้อง ผู้ป่วยควรนอนนิ่งๆ 2 ชั่วโมงก่อนกลับบ้าน เพื่อสังเกตอาการ อาจมีอาการอึดอัดท้อง ท้องอืดเนื่องจากมีลม ซึ่งอาการจะทุเลาลงหลังการตรวจส่องกล้องค่ะ ทั้งนี้ไม่ควรขับรถกลับบ้านเอง ควรมีญาติพากลับบ้าน เนื่องจากได้รับยาระงับความรู้สึก หรือในรายที่ได้รับยานอนหลับค่ะ ในกรณีผู้ป่วยทำนัดหมายการส่องกล้องทางเดินอาหาร กับทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะมีเอกสารในการเตรียมความพร้อมก่อนและหลังการส่องกล้องทางเดินอาหาร เพื่อให้ท่านได้ทำความเข้าใจและเตรียมความพร้อมอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่แผนกอายุรกรรม โทร 02-339-0000 ต่อ 2050 ถึง 2052 ค่ะ